เป็นคนดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้ เป็นคำขวัญประจำโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางของเรา ซึ่งมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่แปด ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการ เขตสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สี่ ห้า หก แปด และ สิบสอง โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยอาศัยพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องจากพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง นำโดยนางสาววัชรีสุขสมจิต ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ผู้บริหารที่ขับเคลื่อนการศึกษา นำโดย ดอกเตอร์ขวัญศิริ กันแตง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง นางสาวผกาภรณ์ สาลาใส รองผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารวิชาการ นางสาวแววดาว มโนพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารบุคคลและงบประมาณ นายเลิศชาย ใจทัศน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารทั่วไป มีหัวหน้างานสี่งานประกอบด้วย นางสาวนราทิพย์ ศรีลำพัง หัวหน้างานบริหารวิชาการ นางสุนันท์ สมเขาใหญ่ หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางสุวลักษณ์ มงคลวิสุทธิ์ หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ และนายกนกศักดิ์ วาสุกรี หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่งคน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สามคน ข้าราชการครู สี่สิบเจ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่งคน ครูอัตราจ้าง เก้า คน ลูกจ้างชั่วคราว หนึ่งคน ลูกจ้างประจำ หนึ่งคน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่งคน ปัจจุบันโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เป็นนักเรียนชั้นประถมวัย สองร้อยหนึ่ง คน และเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษา เก้าร้อยยี่สิบสี่ คน โดยโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางได้มุ่งมั่นดำเนินการสนองนโยบาย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองที่ว่า ปลอดภัยเป็นเลิศ ประเสริฐด้วยคุณธรรม นำการบริหารจัดการ สานมาตรฐานและคุณภาพสู่สากล ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวปฏิบัติในการบริหารจัดการและพัฒนาการเรียนการสอน
นักเรียนอย่างหลากหลายรอบด้าน ดังตัวอย่างที่โรงเรียนของเราได้มีการดำเนินการแล้วดังนี้
หนึ่ง พิธีถวายเครื่องสักการะ และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สอง กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สาม กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา การถวายเทียนเข้าพรรษา สี่ กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองนักเรียน จ่ายเงินค่าเครื่องแบบนักเรียน และอุปกรณ์การเรียน ห้า กิจกรรมพิธีไหว้ครู เพื่อให้นักเรียนได้น้อมรำลึกพระคุณครู และมอบตัวเป็นศิษย์ หก กิจกรรมงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เจ็ด กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือ เนตรนารี สามัญ แปด กิจกรรมโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน เก้า กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันพระ สิบ กิจกรรมโครงการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายรอบด้าน ดังที่กล่าวไปข้างต้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่โรงเรียนของเราจัดขึ้นเท่านั้น ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่โรงเรียนของเราได้ดำเนินการ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ พร้อมทั้งสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงตลก ระดับ ป หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือ ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป สาม และได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป หก การแข่งขันภาษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม กิจกรรมคัดลายมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเขียนเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเขียนเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก
และนี่คือผลการดำเนินงานของเราที่ผ่านมา เพื่อตอกย้ำความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ และโรงเรียนของเราพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพื่อส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ที่ครอบคลุมไปทุกๆด้าน
โดยมุ่งพัฒนาชีวิตนักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรมในการดำรงชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ดังปรัชญาโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางที่ว่าความรู้คู่คุณธรรม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ